สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็มีข่าวข่าวทางฝากฝั่งเกาหลีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของเกาหลีนะครับ ที่พวกเขามองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะได้ลุ้นเหรียญทองเอเชียนเกมนะครับ รวมถึงเขาก็ต้องการให้ทักษะนักกีฬาวอลเลย์บอลของเขาเนี่ยครับใกล้เคียงทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่ามีรูปร่างที่คล้ายกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับเข้าหากันได้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงครับคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับที่พวกเขาตอนนี้นะครับสถาปนาตัวเองเป็นน้องสาวคนที่สี่ของเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนี้อันดับของพวกเขาเนี่ยแซงเกาหลีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยก็เคยคาซักนะน้องสาวอันดับที่สี่ แต่ว่าพวกเขาสถาปนาแล้วครับว่าเขานี่แหละคือน้องสาวอันดับที่สี่ของเอเชียนะ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีและคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ อย่างที่พวกเราทราบกันครับว่าจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการคัดโอลิมปิกของทีมชาติไทยนะครับและในโปรแกรมของเราเนี่ยก็มีการเจอกับประเทศเกาหลีด้วย และทีมชาติไทยของเราก็เอาชนะไปได้ สามศูนย์ แบบสบายๆเลยนะครับในเกมวันนั้น ซึ่งแน่นอนครับไม่พ้นการเปรียบเทียบอยู่แล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เกาหลีพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่ดูดีกว่าเรานะเหนือกว่าเรานะครับในยุคของกัปตันคิม แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าทีมชาติเกาหลีของพวกเขานี่ครับตกต่ำมากๆนะถึงขั้นแพ้เวียดนามถึงขั้นแพ้คาซัคสถานและล่าสุดเจอไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสู้กันแบบแทบไม่ได้เลยครับต้องใช้คำว่าคนละเลเวลก็คงไม่แปลกเนาะเพราะฉะนั้นครับคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีนะครับพวกเขาก็เลยคิดว่าตอนนี้วอลเลย์บอลของเขาเนี่ยต้องปรับปรุงกันอย่างหนักทั้งโครงสร้างเลยรวมถึงพวกเขาก็อยากให้นักกีฬาของเขานะครับเรียนรู้จากนักกีฬาของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทักษะวิธีการเล่นรวมถึงพวกเขาก็ยังคาดการณ์นะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีโอกาสจะลุ้นเหรียญทองเอเชียนเกมได้เหมือนกันนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยจีนและญี่ปุ่นสามทีมนี้มีโอกาสลุ้นเหรียญทองเอเชียนเกมดูจากผลงานของพวกเขาซึ่งผมก็มองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอเคถ้าไม่เจอจีนในรอบรองหรือไม่เจอญี่ปุ่นในรอบรองเนี่ยแต่ว่ามันต้องเจอทีมใดทีมหนึ่งอยู่แล้วซึ่งในการลุ้นโอ๊กว่าก็ลุ้นได้เพราะว่าจีนมาชุดเต็มก็จริงแต่โอ๊กมองว่าณสภาพจีนตอนนี้ทีมชาติไทยน่าจะพอก้มแก้มได้ถึงแม้ว่ามันจะยากอะเนาะส่วนญี่ปุ่นครับเขามาชุดรองมาชุด บี สู้กันได้อยู่แล้วตรงนั้นก็ไปวัดกันนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับใครในรอบรองแต่โอ๊กเชื่อว่าโอกาสลุ้นเหรียญทองเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยทำผลงานได้ย่ำแย่ทุกรายการมือเซตเนี่ยจ่ายบอลไม่ดีการโจมตีก็ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยโค้ชก็ยังไม่สามารถกระตุ้นผู้เล่นได้การเล่นของโค้ชและการเล่นของนักกีฬาไม่เข้ากันเลยอาจจะหมายถึงการวางแผนของโค้ชนะดูจะไม่เหมาะกับนักกีฬาซึ่งอันเนี้ยโอ๊กแอบเห็นด้วยโอ๊กรู้สึกว่ายังไงก็ต้องโค้ชเอเชียครับสำหรับเกาหลีเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าณเวลานี้การเอาชนะไทยเนี่ยมันยากพอๆกับการเอาชนะบราซิลและสหรัฐอเมริกาเลยแน่นอนว่าทีมชาติไทยตอนนี้พัฒนาขึ้นอย่างมากผิดกันกับเราที่พัฒนาลงมันไม่มีอะไรที่เราสามารถชนะไทยได้เลยในตอนนี้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่เพียงแต่คะแนนเท่านั้นเราเนี่ยฟอร์มการเล่นก็สู้ทีมชาติไทยไม่ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องจารึกไว้เราแพ้ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งทีมชาติไทยและเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในอดีตแม้ว่าเราจะไม่มีคิมแต่พวกเราก็สามารถต่อกรกับทีมยุโรปทีมเล็กทีมใหญ่ได้อย่างสูสีโอเคแหละมันจะมีสหรัฐอเมริกาบราซิลและรัสเซียคิวบาที่เราสู้ไม่ได้แต่ทักษะของนักกีฬาคนอื่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมจิตใจก็ถือว่ายอดเยี่ยมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันมีระดับที่ต่างกันเกินไปทีมชาติไทยทำได้ดีวิภาวีพรพันธ์เฉิดฉายอย่างมากในเกมที่เจอกับพวกเราและแน่นอนทีมชาติเกาหลีฉันคิดว่าคงจะต้องตัดเงินเดือนเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้นักกีฬา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยเหมือนจะดีแต่มันก็แค่ชั่ววูบเท่านั้นมันไม่มีความเสถียรเลยอันนี้แอบเห็นด้วยคือเกาหลีมาดีวูบวาบเพื่อนๆแต่ว่าประคองฝีมือประคองโมเมนตัมเนี่ยไปให้จบเซตไม่ได้สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไทยหรือแม้กระทั่งเกมสโลวีเนียกระทั่งเกมอื่นเกาหลีก็ไม่สามารถควบคุมโมเมนตัมของตัวเองได้อย่างเกมโคลัมเบียเนี่ยเกาหลีมีโอกาสชนะนะเพื่อนๆแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็คลองสติตัวเองไม่ได้แพ้โคลัมเบียไปอันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงของเราเนี่ยแพ้ไทยสามเซตรวดมันเป็นอะไรที่เสียศักดิ์ศรีมากๆไม่ได้เสียศักดิ์ศรีตรงที่แพ้แต่ว่าไม่มีเซตไหนที่เราทำคะแนนได้ถึงยี่สิบเลยแฟนวอลเลย์บอลอย่างเราที่ดูมาตลอดเนี่ยรู้เลยว่าทีมเรากำลังถอยหลังโค้ชไร้ความสามารถโค้ชซีซ่าไม่เหมาะกับทีมชาติของเรานักกีฬาไม่สามารถทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นทีมของเราต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันสนับสนุนให้ลีแจยองกับลีดายองกลับมาและคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าสมาคมควรยุบทีมสตาฟโค้ชควรลาออกและเริ่มต้นกันใหม่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของไทยเนี่ยมีทักษะไม่ต่างกับนักกีฬาโปแลนด์และอิตาลีเลยนะพวกเขาเล่นได้สูสีทั้งสองเกมนั้นโอ้ก็แอบเห็นด้วยแต่อิตาลีเสียดายถ้าได้ทั้งสองเซตนะเฟี้ยวเลยนะเพื่อนเนาะเออและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาทางกายภาพเลยญี่ปุ่นและไทยเนี่ยมีความสูงที่น้อยกว่าเราแต่พวกเขาเล่นดีกว่าเราโดยสิ้นเชิงเราให้เงินเดือนนักกีฬาไม่เหมาะกับทักษะของพวกเขาและเมื่อเทียบกันแล้วมันจึงไม่แปลกใจเลยที่นักกีฬาของไทยและนักกีฬาของญี่ปุ่นจะผลงานดีกว่าเราเพราะพวกเขามีทักษะที่ดีกว่าและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอันนี้มันสะท้อนได้เห็นถึงลีกอาชีพของเราว่ามันแย่มากๆในเรื่องของคุณภาพและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกคุณห้ามยอมแพ้โดยเด็ดขาดต้องสู้อย่างเต็มที่การแข่งขันระดับนานาชาติมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆพวกคุณต้องเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำไมไม่มีลีแดยองและลีแจยอง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเปลี่ยนทีมสตาฟโค้ชเถอะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสมาคมวอลเลย์บอลทำอะไรอยู่และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นักกีฬาสตาฟโค้ชแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลอย่างหนักเลยนะครับแน่นอนครับพวกเขาอยู่ในระดับสูงมาก่อนรอบรองโอลิมปิกเพื่อนๆและไม่กี่ปีพวกเขาตกมาตอนนี้นะต่ำกว่าเวียดนามซะด้วยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกครับที่แฟนๆพวกเขาจะเดือดแบบนี้นะซึ่งในมุมมองโอ๊กนะครับโอ๊กก็รู้สึกว่าต้องโค้ชเอเชียก่อนนะแล้วก็ต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นมาโอ๊กเชื่อว่าพวกเขาก็มีโครงสร้างที่ดียังไงถ้าชุดนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะเขาลองปั้นเยาวชน ยู สิบหก ยู สิบเก้า ขึ้นมาโอ๊กว่ามันยังพอทันแต่ว่าช่วงนี้อาจจะช้ำหน่อยเพราะว่ามันปั้นขึ้นมาไม่ทันนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่พูดยากลำบากเหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าคอมเมนต์ของพวกเขาเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบตลอดนะครับระหว่างนักกีฬาไทยกับนักกีฬาเกาหลีนักกีฬาเกาหลีกับนักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่าเรามีสรีระร่างกายคล้ายๆกันเกาหลีเนี่ยแอบสูงกว่าไทยแอบสูงกว่าญี่ปุ่นด้วยนะแต่ว่าเรื่องทักษะเลยครับสู้ไม่ได้นะสู้ทีมชาติไทยกับญี่ปุ่นไม่ได้ครับจังหวะการเข้าทำจังหวะการโจมตีต่างๆนานาเนี่ยดูมีความช้ากว่าทีมชาติไทยและญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เกาหลีจะต้องแก้ให้ได้โอ๊คเชื่อว่าถ้าเปลี่ยนโค้ชแล้วก็วางโครงสร้างดีๆวางโครงสร้างใหม่ๆเนี่ยก็น่าจะทำให้เกาหลีสามารถกลับฟื้นคืนกำลังมาได้นะเพราะว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าก่อนหน้านี้เกาหลีพวกเขาก็พึ่งพาคิมเยอะเกินไปนะในความรู้สึกโอ๊กอะพอเขาพึ่งพาคิมเยอะเกินไปพอคิมหายไปมันกลายเป็นว่าทีมพวกเขาขาดสมดุลแล้วก็เป๋ไปเลยเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเขาจะต้องใช้โมเดลไทยหรือไม่ก็ญี่ปุ่นน่ะที่เอาสร้างตัวขึ้นมามีตัวตีหลายตัวสามารถที่จะช่วยกันทำแต้มได้โอ๊กว่าถ้าไปรอแบบคิมอะโอ๊กว่าคิมสองเนี่ยน่าจะยากมากๆเพราะว่าคิมมาตรฐานสูงมากเพราะฉะนั้นโอ๊กว่าเกาหลี อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยเลยครับกว่าจะมาแต่โอ๊กเชื่อว่ามาได้ด้วยโครงสร้างระบบลีกของเขาที่มีอยู่นะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของเวียดนามกันสักนิดนึงครับที่ล่าสุดนะครับเวียดนามเนี่ยก็ได้แซงเกาหลีขึ้นไปนะอยู่อันดับที่สามสิบเก้าของตารางคะแนนและเกาหลีครับตกไปอยู่อันดับที่สี่สิบนะเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านเฉยๆอันดับก็พุ่งขึ้นมาได้นะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับที่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยสถาปนาตัวเองนั้นเพื่อนนะเป็นน้องสาวคนที่สี่ของเอเชียนะพี่สาวคนแรกก็คือจีนคนที่สองคือญี่ปุ่นคนที่สามคือไทยและและพวกเขาครับมาเป็นน้องเล็กนะครับน้องสาวคนที่สี่ของเอเชียนะครับอ่ะและคอมเมนต์ของพวกเขาจะว่าอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับและคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเวียดนามเป็นน้องสาวคนที่สี่ของเอเชียอย่างเป็นทางการแล้วก็มีคนมาบอกนะครับว่าเฮ้ยอันดับที่ห้าเรายังตามคาซัคสถานอยู่ประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าห้าพี่น้องนั้นนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆเราตั้งตารอที่จะเจอกันในเอเชียนเกมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเกาหลีลงสู่พื้นดินและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเกาหลีเรามีกันและกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาเอาอันดับตารางคะแนนมาดูนะและเขาก็พูดว่าโอ้ละละ <laughs> ว่ากันไปนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหนึ่งปีแห่งความสำเร็จ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยู่บ้านก็อัปเกรดได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยู่เฉยๆก็นำอ่ะตลกมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าจะติดเนี่ยสามสิบอันดับแรกเนี่ยมีสิทธิ์ไปโอลิมปิกไหมก็มีคนมาตอบนะครับว่าไม่แต่ชิงแชมป์โลกก็ต้องได้ลุ้นนะคือลุ้นไปเรื่อยๆนะชิงแชมป์โลกนะครับทำอันดับให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับเวียดนามเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเวียดนามเขาบอกว่าแม่มันน่าคับแค้นใจเหลือเกินที่เอเชียนเกมไม่นับคะแนนนั่นแน่กะจะเอาคะแนนเอเชียนเกมซะด้วยแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่กี่วันก็จะเจอเกาหลีแล้วตื่นเต้นจังเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเจอกันอีกแล้วจะโกรธเวียดนามไหมนะ <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าสงครามเกาหลีกับเวียดนามเนี่ยสนุกอีกครั้งอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเพลิดเพลินกับมันจริงๆในการที่เราอันดับขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านอนเงียบๆได้สุขภาพแล้วก็ได้อันดับด้วยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจ๋งไปเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเอเชียนเกมวันไหนฉันอยากจะเจอกับเกาหลีเหลือเกินและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ขำๆแล้วกันเพื่อนเอาสนุกเอาเฮฮาว่าก็เป็นอะไรที่อารมณ์ดีอ่ะคือถ้าเราไปเวียดนามเราก็เข้าใจ feel เขานะคือนอนอยู่บ้านเฉยๆก็คะแนนก็แซงเกาหลีซะงั้นน่ะซึ่งก็เป็นอะไรที่สนุกสนานไปเป็นสีสันไปนะครับพวกเอามาเพื่อเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากชิลๆกันนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆทั้งหมดนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ